แค่สอนเขาเป็นคนสะอาดซื่อสัตย์เป็นพื้นเพอันดีงามแล้วอันนี้รับประกันนี่อดีไม่มีโทษ ได้สมบัติทั้งปวงไม่ประเสริฐเท่าใดตนตัวนี้ เท่านี้ถ้าตัวนี้มันใสมันจะร่มเย็นหมดทั้งท่านทั้งเราตลอดทั้งประเทศชาติบ้านเมืองถ้าอยู่ในระบบนี้ไม่ค่อยมีเรื่อง ถ้านอกจากนั้น มันสู้ไม่ไหว แล้วแต่เรื่องของโลก เรื่องของธรรมมันนี่คงที่ดีงาม ซึ่งว่าศาสนาคือแนวทางแห่งชีวิตนั่น คืออะไรอุทานสมถานั่นขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานทุกๆอย่างที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ นั่น อืม และดำเนินด้วยทางจิตใจคือความปลอดภัยคือความซื่อสัตย์สุจริตปลอดภัย ตัวนี้มันสะอาดขึ้นมามันจะรู้ปั๊บป้องกันปั๊บป้องกันปั๊บ คอยจะความสะอาดเพียงพออย่างธรรมโมหเวรกจิธรรมจาริงผู้พึ่งธรรมธรรมย่อมคุ้มครองคือตัวสติปัญญาในจิตเนี่ยคุ้มครองปั๊บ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  ไม่เอาอย่างนั้นผู้ว่านปุ๊บมันรู้ทันทีวิธีออกวิเอ้ยเธอวิธีหลบ สติปัญญาตัวนี้มันฉลาด แต่ที่ว่ากุศลและมูลมูลเหตุของจิต ให้มาตมาก็บอก ไม่มี เช้านี้ก็พูด พูดเรื่องพญาเวลินเนอะ พญาเวลินเป็นพ พญา ในชมพูทวีปมีอำนาจมาก ไปไล่พระถามปัญหาพระจนมุมมด พระ ผู้มีญาณเครื่องรู้ก็เลยกำหนดโอ้ไม่ใช่อาจารย์ทรมานกัน ต้องไปเชิญ นาคเสนเทพบุตรนุ่นอยู่ชั้นดาวดึงส์ เชิญมาเพราะเกิดนี่ท่านพ้นแล้วจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นพิษเป็นภัยในจิตพระดีนี่ก็เข้าไปดูที่คู่ทรมานแรกกันนะคุณหมอ ท่านผู้ว่าพอเห็นเขานี่ขยาดเลย เกรงขามทันทีโนอื่นไม่กลัว ไล่ทั้งนี้อืม พอไปถามว่าท่านนาคเสนพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้จริงเหรอ คนทำบาปครั้งเดียวไม่มีสรณะเป็นที่พึ่ง ตกนรก จริงมหาบพิตรเอ๊ มันน้อยนิดเดียวไม่น่าจะตก อ่าพระนาคเสน อ่า มหาบพิตรคนโยนก้อนนะหินก้อนน้อยก้อนใหญ่ลงแม่น้ำจะจมไหมหาก จมต้องจมเพราะอะไรมหาบพิตรเพราะไม่มีอะไรจะทานไอ้นี้ฉันใด จิตไม่มีสรณะเป็นที่พึ่ง ทำบาปครั้งเดียวตก ไม่ เฮ้ยถามอีก พระนาคเสนท่านนาคเสน คนทำบาปร้อยครั้งแต่มีเชียนะเป็นที่พึ่ง ไม่ตกนรกพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้จริงหรือจริงมหาบพิตรเออนี่ยิ่งไปใหญ่เลยตั้งร้อยครั้ง เออมหาบพิตร คนบรรทุกเกวียนร้อยเล่มเต็มอัตราลงสำเภาใหญ่ สำเภาใหญ่นี้จะจมไหมไม่จม เพราะอะไรมหาบพิตรใหญ่มาก นี่ก็ฉันใดมหาการุณิโกนาโถ คุณพระพุทธเจ้านี่ใหญ่มาก คนมีชนะเป็นที่พึ่งทำบาปร้อยครั้งไม่ตกยกเว้น ฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ยุยงพระให้แตกกัน อันนี้หลาย เอาไม่ได้นี่ นี่ที่เวลาจะจนมุมตามที่มาตามที่อาตมาได้ ดูในหนังสือนะ พระนาคเสนรู้วิธีทิฏฐิมานะรู้ไม่มีต้องทรมานด้วยฤทธิ์ อ่า พอถึงการ พระยาบดีท่านนาคเสน ก็เล่นไหวอ่ะ ท่านก็รู้นี่พอคิดท่านรู้พระหลานรู้ทันทีใช่ไหมอัศจรรย์ขึ้นชื่อว่าน้ำมีปลาหมดเลย มีหมดมหาบพิตรน้ำอ่ะน้ำมะพร้าวก็มีเวียงมี อ้าวให้บังมหาเล็กก็ขึ้นนี่ท่านผู้ว่าเลยท่านจะทรมานท่านก็มีนิมิตปลาชิวไว้นี่ ในน้ำมะพร้าวพบผาออกก็ปลากระโดดออกยอมแพ้เลย ออกบวชเลยนะท่านผู้ว่าก็ออกบวชเลยนี่นี่ไม่ใช่เล่นเห็นไหมนี่ยังว่าศาสนธรรมทำโลกให้ร่มเย็น นั่นทำเราให้ร่มเย็น ให้นำไปปฏิบัติไปนำไปใช้ดีหมด วันนี้คุณหมอมาเออทางบรรดาท่านผู้ว่า เออมันฝาก ความคิดหรืออันนี้พากันไปพิจารณาจริงหรือไม่จริงแค่ไหน ให้รู้โดยตนเอง อันนั้นน่ะ ฝากให้บรรดาผู้มีบุญมีคุณ นำไปประคองตัวเองและปกครองคนอื่นบ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุขไม่มีเรื่องมีราวอะไรเลย คุณของตัวนี้ใครก็รู้แล้ว ตั้งแต่เรื่องโลกพระนเรศวร ทรงทำยุทธหัตถีก็มหาอุปราช ก็เนื่องด้วยพระเจ้าทรงธรรมไม่มีสัตย์มีศีล แพ้ ตามประวัติที่ทางวังเอามาให้อาตมาดูโอ้ อืมทรงช้างช่างตกมันทั้งที่ วิ่งเข้ากลางกลางสนาม กองทัพหลวงของพม่า เมื่อ เขาบอก หมอกมันมั่วหมด คนสมัยนี้ไม่เคยรู้จักหมอก อืมมันมองไม่เห็น พอไปถึง มหาอุปราช ช้างออก เห็นมหาอุปราชทรงช้างอยู่ในร่มไม้ใส่ช้างเข้าไปเลยโอ้เก่งจริงๆพระเจ้าพี่เชิญออกมาทำยุทธาถีกัน กษัตริย์อย่างเราจะไม่มีอีกแล้วในอนาคต ทางนั้นก็รู้แล้วพอไปอยู่เมืองหงสาวดีอาตมาได้ไปดูถึงหัวพระ ไปดูเรื่องเมืองหงสาวดีนู่น ที่ไหนพระมาเลยสวนอยู่ที่ไหนไปดู อืม พอชนปกติ ถ้า มีสัตว์มีศีลถ้าพม่าช่างพม่าได้ทีก่อน แพ้ แต่กรรมไม่ให้ ช่างไทย ตกมันกระโดด โวยช้างเข้ามากระโดดโอ้อาตมาก็คิดเอาโอ้โอ้โอ้ช้างชนกันไม่ใช่ต้นไม้กระโดดนะท่านผู้ว่าไม่ใช่เดินกระโดด พอช้างเข้ามาหลบกรรมนั่น ก็ช้างก็ฝึกช้างช้างก็สิกษัตริย์ไม่ใช่เล่นๆงัดช้างไทยขึ้นถึงยังไงก็ฟันไม่ได้เพราะว่ากรรมไม่ให้นี่ไม่มีสัตว์มีศีล พอฟันปุ๊บก็พลาด พระองค์กระเตือนช้างพระองค์สร้างไทยได้ที ร้อง พระองค์พระมหาอัมปนเรศวรนี่ร้องเพลงนิดหนึ่งก็จะ แหม นี่นักรบไม่มีขั้นข้ามเลยร้องเพลงนิดหนึ่งใครจะไปยินล่ะเขาอยู่ใน มีแต่ทหารพม่าล้อมหมดมีทั้งพี่กับน้องคนทำยุทธาถีกันอยู่ใน เออกลางนั้นนะของ กองทัพหลวงอ่ะอืม พอที่ไม่ก็ร้องเพลงนิดนึง อ่าหลวงปู่ก็เลยก็เดาเดา เดาให้คุณจะร้องมาเสียพระชนแน่แน่ เข้าไปกับฟันทีเดียวขาดสะบั้นเหล็กนี้เป็นเหล็กกระพี้เป็นดาบ เหล็กนี้พอแล้วเหล็กกระสัตว์ นี่เรียกว่าความจริงแลเป็นธรรมไม่ตาย ฝึกจิตนี่เป็นคนจริงไม่ที่ยึดเหนี่ยวคนเราต้องมีหลักยึด ถ้าไม่มีหลักยึดไม่มีสิ่งนี้หลักยึดเป็นกลม คือซื่อสัตย์สุจริตเป็นอย่างพี่เลี้ยงของใจ จิตจะองค์อาจกล้าหาญจะฉลาดทุกด้านทุกมุมมีความร่มเย็นในตัวในตัว และถ่ายออกมาดูให้ได้นั่นลง นี่แต่ว่านาม นี่ยังพูดให้ฟัง ดูสินี่ พระนาคเสนทรมานพญาเปริน ชื่อว่าน้ามีปลาเหมือนไหม ก็รู้พญานมียานเชียงรู้นะผมมากษัตริย์จะเล่นไหว นี่ก็รู้มีหมด น้ำมะพร้าวก็มีหรือมี ท่านก็นิมิตปลาซิวได้น้ำมะพร้าวเพราะฤทธิ์นี่ใครจะไปคำว่าฤทธิ์นี่ใครจะไปตามได้พอผ่าออกไปปลาซิวกระโดดออกมา สลดเลย ขอออกบวชไปนั่นเป็นพระอรหันต์นั่นยังเหลือแต่ท่านนี้เพราะความรู้ฉลาดสูงไม่มีใครทรมาน มีพระนาคเสนเท่านั้นเนี่ยเป็นประวัติมาอย่างนี้ นี่อย่างนี้จะมาก็โอ้โหนี่ศาสนธรรมใครนำไปใช้ไปใน ดำเนินชีวิตดีหมดเพราะเรามีครอบครัวผัวเมียธรรมของฆราวาสพระพุทธเจ้าก็สอนทิ้งคางกับกาลามชน สัจจะธรรมขันติจาคะสี่ข้อธรรมของฆราวาสสัจจะเป็นความจริงเป็นคนจริงซื่อสัตย์สุจริตธรรมะข้อที่สองรู้จักข่มอารมณ์ เมื่อมันโกรธขึ้นมาก็จะแสดงกระทบกระเทือนคนอื่นข้อที่สามนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าฆราวาสถึงใครก็อดทนคือขันติต้องได้ทำหน้าที่การงานแดดออกว่าฝนต้นทาอารมณ์กระทบกระเทือนทุกอย่างต้อง อดทนคือขันติเป็นธรรมของฆราวาสนั่น เอาไปคิดดู ถ้าใครขาดความขันติ ความอดทนแจกดอกก็ขี้แยงไม่ไหว ใครไม่หล่อท่านผู้ว่าปกครองไม่ไหว <laughs> ขี้แยเนี่ยปกครองไม่ไหวนั่นเห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนโยม อืม สายทางเดินแห่งชีวิตท่านจึงบอก และเป็นแนวทางของจิตที่จะดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็คือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นแนวทางของจิตนะสิ นำไปแก้ไขกันเอง เอาละนี่แค่นี้พอ
ครูครับขอโอกาสคุณหมอ
โอ้ดีนี่
แล้วก็
อันนี้ให้ ให้ท่านผู้ว่าให้ เอาไปให้ คุณหมอ อ่านี่เพราะเป็นภรรยาเพราะว่าอันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นมงคลเอออันนั้นอันนั้นให้ให้ ให้คุณนายเออให้คุณหมออ่าให้คุณหมอนะคนเรียกว่าคุณหมอคุณหมอไปไปดู ให้ให้ให้คุณหมอไปดูสัตว์ป่าอยู่นี่ แต่ว่า ต้องขออภัยหน่อย ไม่ให้ผู้หญิงเข้าไป ให้แค่ผู้ชาย ผู้หญิงได้มาแค่นี้ อันนี้เขต เขตถ้าทางนู้นถ้าผูกไว้ทางนู้นไปดูได้ เขตนี้ที่ว่าเขียนที่ท่านผู้ว่าก็รู้ ในใบ เขตนี้ผู้หญิงไปมาบำเพ็ญตามโอกาสที่ที่นี่ ถ้าเขตของพระสงฆ์อยู่ไม่ให้เข้าไปหมด เป็นเขตของพระสงฆ์ภาคปฏิบัติเป็นมาแต่หลวงปู่มั่น เป็นมาแต่ในภาคปฏิบัติ ถ้าทางปริยัติเป็นคนละเรื่องไป คนละอย่างในภาคปฏิบัติ อันนี้อาตมารักป่า ชอบป่า ไป ประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรสิงคโปร์มาเลเซีย กลับมามีแขกทางทหารผู้ใหญ่เข้าไป เอาไปเอา เดี๋ยวเราไม่ใช่พระหมอบอกมึงชวนกันเรียนหมอกันนะพูดเป็นความจริงคนเราเจ็บมา ว่านอยู่ถึงไม่ใครจะเต็มปีสองพันห้าร้อย สิบแปดแล้วในในปลูกอยู่นั่นสวนบ้าน มันจะสูญหมดของโบราณแต่มันดีนี่ ไอ้หมอเนี่ยเอาไม่ได้หรอกนะคุณหมอก็รู้นี่เอาไม่ได้หรอกเราเองนี่ฉีดคีโมนั่น อันนี้โอ้โห ทางเขา เอาถ้าเริ่มเป็นเอตบาให้เอาไปหาเอาไปหาเอาหายทุกรายทุกรายในกรุงเทพนี่คุณบุญชัยนี่อ้าเอาไปกิน หายทุกยายแต่หาเอาเองเราไม่ใช่พระหมอเนาะ โอ้ถ้าไปถ้าไปเล่นกับโรคมะเร็ง หลวงปู่ก็ตายก่อนนะท่านผู้ว่า ก็บอกให้ไปหาเองหมดสามอย่างหนึ่งนี่ อ่านั้นแต่อยากเข้าเย็นเหนือเข้าเย็นใต้เท่านี้เอง รับรองเลยถ้าเริ่มเป็นหายทุกรายที่ให้ไป แทน ดื่มแทนน้ำชา เดี๋ยวนี้มันมี ว่ากำลังให้ลาวกำลังเขาจะส่งมา เจ็ดแปดชนิดมีหมดมะเร็งในลำไส้เนี่ย หมดเลย ถ้าใครเป็นเริ่มเริ่มเลยก็ว่าจะบอกให้พวกนั้นเขามีคนรักษาวัด ให้เขาบอกเอา ก็ต้องไปหาคุณหมอมันถึงถูก อันนี้เราเราหา ทรัพยากรเอามาไว้มันจะสูญพันธุ์ของชาติไทยเรา อืมพวกอยู่นี่คนอีสานนี่เยอะ นี่ทางลาวก็เลยบอกพี่น้องเราเยอะระวังนะรักษาไว้ให้ดี มันมีโรคหัวใจ แปลกว่าอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังนะ เวลาคนจะมาขอมันจะงอกออกมา เพราะงั้นไม่งอกเดี๋ยวจะลองดูก่อน นะ เขามาให้ นั่นนะไม่มีอะไรนะมีแต่นั้น ถ้าขนาดนี้ยังมาส่งเสริมให้กินอาหารไอ้ฆ่าสัตว์ไอ้ความคิดมิจฉาทิฏฐิ ที่นี่มัน วิบัติยังไงลมพอเดินออกจากวัดเป็นลมใหญ่ พัดล้มลง อะไรไม้มัน ขิดเอาฟันฟันออกลูกหนึ่ง ไม่ได้นี่ท่านว่าสะอาดเป็นสัตว์เป็นจริงยาหยวน นี่หยุดเลยโยมทิพย์เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง ลองดูช้างดูอะไรอีเก้งอีอะไรมันอยู่ในป่าในเขาไม่กินไม่เห็นได้ตรัสรู้ แม่ใครกินแมงวิสัตว์ไปคิดหน่อยไม่ได้ห้ามเรานะท่านรู้ว่าไปบอกหน่อยไม่ได้ห้ามสักหน่อยไม่เห็นมันตรัสรู้สักหน่อยแม่หลวงปู่มั่นเก่งจริงๆก็เลยพูดให้ฟังเลย เกินไป จะไปห้ามให้เขาไม่ฆ่าสัตว์มันจะได้หรือทั่วโลกเขายังอ่อนเขาก็ทำไปตามภาษาเขาเห็นโทษเขาจะหยุดเองด้วยเว้นอาหารห้าประเภทนั้น ไม่ให้ฉันนั่น เนื้อ อะไรเนื้อม้าเนื้อหมาเนี่ย เนื้อหมีเนื้อราชสีห์แม่งูงูนี่เพราะอะไรพญานาคโกรธมันจะกัด แล้วก็เสือนี่เหมือนกันมันถูกกินเสือจะกัด มันมีเหตุหมด นี่ห้าอย่าง ในวินัยนั้นห้าม เดี๋ยววันนี้ให้พรหน่อย เอวังโหตุเอวังโหตุ ยะถาวาลิวหาปูราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชเมชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถา จัตตารโอธรรมาวัฏันติ บุตรธรรมสี่ประการนี้ อายุขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุยืนยงคงทนตลอดไปชั่วอายุไข วันนะก็ขอให้มีผิวพรรณผ่องใสสะอาดปราศจากมลทินเหมือนพระจันทร์นั้นโสภณในวันบุญเพ็ญปุณณมีสุขะขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสบายจิตเป็นนิมิตข่วงหมายตลอดไปทุกอริยาบถ พละขอให้ปรากฏสมบูรณ์ด้วยกำลังกายและวาจาทั้งปัญญาและกำลังทรัพย์พร้อมทั้งลาภยศวัฒนตุ ขอให้ บรรธรรมที่บรรยายมานี่ขอให้ปรากฏให้พวกท่านทั้งหลายจงมีความสุขบายสบายจิตสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สทาโสถีภวันตุเต ขอสัพพสิริสวัสดิพิพัฒนมงคลจงเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายขอให้ได้บำเพ็ญกุศลมีทานศีลภาวนาเป็นต้นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปสิ้นกาลนานสมดังปณิธานความปรารถนาจงทุกประการเทอญ พอละ